ครับผมก็สวัสดีพี่ พี เอฟ ซี ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ ก็ นะครับวันนี้ได้มีโอกาสไปเดินตลาดนะครับ เดินหาของใหม่ๆมาให้พี่ๆชมกันนะครับ ก็มี หลายชิ้นด้วยกันนะครับในนี้ก็จะเป็นในส่วนของของเก่าหน่อยนะฮะหลวงเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ อ่ามาเปิดมาที่ชิ้นแรกก่อน อันนี้ก็เป็น อ่าของเก่าก่อนเริ่มเริ่มจากที่ของเก่าก่อนแล้วกันนะครับ เป็น สมเด็จนะครับ นี่อยู่ในเลี่ยม กรอบนะครับ น่าจะเป็นวัดเกตนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ผู้ติดตามเราก็ หนึ่งพัน นะครับ แปดสิบ กว่าคน เก้าสิบ คนแล้วผมไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับ เนื่องจากหายไปหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ไม่มีโอกาสไปหาของใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็ได้ไปเดินนะครับ ตลาดก็มีของใหม่ๆพอให้ชมได้บ้างนะครับ ก็มาเริ่มที่ของใหม่ของเรานะครับ ชิ้นแรกก็เป็น เขาเรียกว่าพระพุทธชินราชนะครับ ใช่ไหมครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เป็นชินราช เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วน่าจะน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เนี่ยมีเป็นมีห่วง ด้วยนะครับ อยู่ในเลี่ยม พลาสติกนะฮะสีแดงนะครับ ชินราชนะครับ ผมส่องแล้วเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เลยซื้อมานะครับ เลี่ยมเก่าคลาสสิกเลยนะครับ น่าจะใช้นะสภาพแบบนี้นะครับ มีคราบ หลายๆอย่างนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่ก็เป็น ยี่สิบห้า ทศวรรษนะครับของเรานะครับ เพิ่งได้มานะครับ ผมก็ไม่เป็นนะ เห็นเขา เล่นกันนะครับ ผมก็ขอแบ่งเข้ามานะครับ ยี่สิบห้า ทศวรรษนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ หรือรู้ที่รู้อะไรก็บอกกันได้นะครับ ผมก็ไม่เก่งนะ ส่วนใหญ่จะเก่งพวก รูปหล่อนะครับซะส่วนใหญ่ นี่อันนี้ครับอยู่ในเลี่ยมคลาสสิกอีกเช่นเคยนะครับ โอ้โห ดูกรอบนะครับ เลี่ยมมาได้แบบสวยสุดๆนะครับ นี่ก็น่าจะเป็น วัดเกตนะ ผมว่าเรียกไม่ถูกว่าพิมพ์อะไรนะครับ ดูดูเนื้อนะครับ ดูให้ถูกใจนะครับ แล้วค่อย พูดเช่าหากันนะครับ กรอบสวยมากนะครับ เนื้อหาพระข้างในก็ดีนะครับ ดูมีพวกมวลสารมีแร่มีอะไรนะครับเนี่ย อยากชมชัดๆ ทักไลน์มาได้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ตอนต้นคลิปนะครับ หรือว่าจะ แอดไลน์มานะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สอง หก เจ็ด สาม หก นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อทวดของเรานะครับ โอ้โห ดูนะครับ เป็น ไม่รู้เขาเรียกพิมพ์อะไร องค์เล็กแบบนี้นะครับ อยู่ในกรอบแบบนี้นะครับ โอ้โห ราคา ไม่ใช่เล่นๆนะครับ แต่ตลาดมาส่วนใหญ่จะได้มาจากแผงบ้านๆนี่แหละนะครับ แผงของเก่าทั้งนั้นเลยนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นเหมามาแบบไม่รู้นะครับ เขาก็ขายแบบ ไม่ค่อยรู้ราคาเท่าไหร่นะครับ เจอของดีผมก็ต้องเก็บมานะครับ อ่า ต่อมานะเป็นราหูกะลาแกะนะครับ โอ้โห ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะครับ เป็นกะลาศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วมันก็เขาก็มาแกะเป็นราหูนะครับ นี่มีจานนะครับ โอ้โห ของดีแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหาได้ที่ไหนนะครับ ไม่ใช่เนื้อเรซินนะครับ รับประกันเนื้อกะลานะครับ นี่ท่านใดที่กลัวอาจจะเอาไปแล้วก็เป็นเรซินนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นเนื้อกะลาแท้ๆเลยนะครับ โอ้จานสวยนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ พวกเครื่องราง นะครับ นี่อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า อะไรนะเบี้ยนะฮะใช่ไหมผมว่าเรียกไม่ถูกไอ้ สักอย่างผมว่าจำไม่ได้เบี้ยแก้นะฮะเขาไม่รู้ตีหลวงพ่ออะไรนะครับ ข้างในก็ มีเสียงนะครับเขย่าก็ได้ยินเสียง นะครับ ได้ยินเสียงอยู่ เนื้อหาเก่าๆนะครับ ก็บ้านๆนะผมก็เปิดไว้ไม่แพงนะครับ ต่อมาเป็น ลูกอมนะครับ น่าจะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับนี่ อ่าเป็นเนื้อมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับอ่า ลูกอมนะครับกับร้ายกายดีนะครับลูกอมเมฆสิทธิ์นะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เป็นเนื้อที่ มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับถึงไม่ผ่านการปลุกเสกก็ นะครับมีความ ศักดิ์สิทธิ์นะครับก็มีความเชื่อหลายด้านนะเกี่ยวกับลูกอมเมฆสิทธิ์นะครับอยู่ที่สำนักไหนเขาจะทำกันนะครับ ต่อมาเป็นของเก่าของเรานะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ นี่ก็น่าจะพิมพ์ขี้ตานะครับเก่าๆนะครับ มีคราบนู่นนี่นั่นนะครับเต็มเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบสายโลหะนะครับช่วงนี้ผมก็เงียบๆนะครับไปหลายคลิปเหมือนกันนะครับถ้าชื่นชอบก็อุดหนุนกันได้นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ ก็เป็นของเก่าๆนะครับที่ยัง อยู่ไม่ไปไหนนะครับ ชื่นชอบตรงไหนนะครับอยาก ให้ชมรูปเพิ่มเติมนะอยากถ่ายรูปเพิ่มเติมก็ทักมาได้นะครับจะถ่ายส่ง ส่วนตัวให้นะครับ ต่อมาเป็นนะครับพระเจ้าห้าพระองค์นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นของหลวงพ่อเงิน นี่ครับสภาพ ก็องค์นี้ก็บังเอิญนะครับเจอคนพิจิตรเหมือนกันนะครับในตลาด นะครับ เขาบอก เอาของบ้านเกิดมานะครับ เจ้าห้าพระองค์นะครับ สวยๆเลยนะครับ มีองค์ไหนถูกใจนะครับ ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ อ่า ต่อมาเป็น หลวงปู่ศุขนะครับ เป็นเขาเรียกหนุมานแบกแท่นหลวงปู่ศุขนะครับ ใช่ไหมผมว่าไม่เก่งเหมือนกันนะครับ เนื้อนี่ผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้ออะไรเหมือนกันนะครับ แบบจะ ไม่ จะออกอะไรก็ไม่อะไรนะครับเนี่ยจะไม่โลหะ มนๆนะครับ แปลกๆนะครับ ต่อมาเป็น นี่หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะเป็นพิมพ์โบราณนะ ก็เคยลงบ่อยแล้วนะครับ องค์นี้ ครับ คมๆนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ สายรูปหล่อนะครับ พระจังหวัดพิจิตรนะครับ ของดีนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดติดตามกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อมาเป็นของแปลกของเรานะ เป็นหลวงปู่ศุขสอง องค์ไม่ตัดนะครับ โห เจออีกแล้วนะครับ นานๆ นานๆทีจะได้เจอนะครับ นี่สภาพเลี่ยมแล้ว องค์นี้ข้างหลังมี มีจานหรือเปล่านะ องค์นึงเห็นเงาเงาลางๆ ตอนส่องก็มองไม่เห็นจานนะ อ่า สรุปมีจานนะครับ มีจาน จะเห็นอยู่นะครับ นี่ มีจานข้างหลังด้วยนะครับ ส่วนอีกองค์ก็น่าจะมีจานเหมือนกันหรือเปล่า นะ ไม่เห็นนะครับ น่าจะ มีเป็นเหมือนกันนะครับ ครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ หลวงปู่ศุขนะครับ องค์นี้ผมว่าก็น่าจะมี พี เอฟ ซี นะครับ ประจำนะเขาชอบหลวงปู่ศุขของแปลกๆนะครับ ผมว่าน่าจะไม่พลาดนะครับ นี่ต่อมาก็ของเก่าของเราเช่นเคยนะครับ เป็นหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับ ผมดูเป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับ เก่าๆแบบนี้เนื้อหาถึงๆนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นพิมพ์ เอ นะครับ จังว่าแหละพระหล่อโบราณนะครับ ก็มีตำหนิ การเป็นธรรมดานะครับ จะให้หล่อสวยเหมือนกันทุกองค์ก็ ไม่ได้นะครับ แล้วก็เก่าตามระยะเวลาเนื้อหานะครับ เนื้อโลหะแบบนี้นี่ส่องเป็นองค์ครูยังได้นะครับ ไม่รู้ว่าแสงในกล้องอะไรมันจะชัดเจนหรือเปล่านะครับ แต่องค์จริงเนี่ยสวยมากๆนะครับ องค์นี้ภูมิใจนำเสนอเลยนะครับ ต่อมาเป็นองค์สุดท้ายเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าหูยาน นะครับ ไม่รู้จังหวัดลพบุรีหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นนะครับ ไม่เก่งนะครับ อยู่ในเลี่ยม เขาเรียกเลี่ยมอะไรก็ไม่รู้ว่าแบบนี้น่ะ ส่วนใหญ่พวกบ้านๆเขาชอบไปเลี่ยมกันนะครับ เพราะว่ากรอบสวยและราคาไม่แพงนะครับ แต่ได้ความคลาสสิกนะครับ กรอบแบบนี้นะครับ ของเก่าของดีนะครับ อยากให้ถ่ายรูป ทักมาได้เลยนะครับ สวยๆอีกหนึ่งองค์นะครับ ดูนะครับเนื้อไอ้นี่ผมไม่แน่ใจเป็นเนื้ออะไรนะครับเนี่ย ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามารับชมและชื่นชอบในพระเครื่องของผมก็อุดหนุนกันได้นะครับ ติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ